ไขมันพอกตับอาการเป็นอย่างไร อันตรายไหม ใครบ้างเสี่ยงเป็นโรคนี้ ไขมันพอกตับ อาการมักค่อยเป็นค่อยไป โดยเกิดจากการสะสมของไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นไขมันที่ร่างกายไม่สามารถเผาผลาญหรือนำไปใช้งานได้หมด ซึ่งสัญญาณเตือนอาการไขมันพอกตับจะมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. มีอาการอ่อนเพลีย แม้พักผ่อนเพียงพอ แต่ก็ปรากฏอาการอ่อนเพลียเหนื่อยล้า 2. ขาดสมาธิ มีการตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ช้าลง 3. มีความผิดปกติเกี่ยวกับท้อง รู้สึกไม่สบายท้อง ที่มักเกิดเป็นอาการปวดท้องตามมา 4. การรับประทานอาหารที่เปลี่ยนไป ความอยากรับประทานอาหารที่ลดลง น้ำหนักลดลงกว่าปกติ ส่วนสาเหตุของโรคไขมันพอกตับก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ระยะเวลาและปริมาณการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีผลทำให้เกิดโรคไขมันพอกตับได้สูงค่ะ 2. อาหารที่มีไขมันและคาร์โบไฮเดรตสูงทำให้เกิดการสะสมและเป็นไขมันพอกที่ตับ 3. ภาวะอ้วน เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคไขมันพอกตับค่ะ 4. ผู้ที่มีโรคประจำตัวบางชนิด ไม่ว่าจะเป็นโรคไขมันในเส้นเลือดสูง หรือโรคเบาหวาน โรคไวรัสตับอักเสบ B หรือ C ไขมันพอกตับหากปล่อยไว้ อาจกลายเป็นมะเร็งตับได้ในที่สุด ดังนั้นการป้องกันโรคร้ายที่ได้ผลดีที่สุดนั่นก็คือ การเลือกบริโภคอาหารอย่างเหมาะสม การออกกำลังกาย การตรวจสุขภาพ และหมั่นสังเกตอาการตนเอง เพื่อดูแลและรักษาตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ การแพทย์จีนได้จัดไขมันพอกตับให้อยู่ในกลุ่มโรคที่เกิดจากตับและม้ามทำงานไม่สัมพันธ์กัน และจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการทำงานของม้าม ถุงน้ำดี และกระเพาะอาหาร การแพทย์จีนจึงนิยมใช้วิธีบำบัดแบบองค์รวม เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อระบายพลังชี่ที่อั้นอยู่ในตับทำให้พลังชี่และเลือดในตับไหลเวียนสะดวก ตับจึงกลับมาทำงานได้เป็นปกติ รวมทั้งมีการสังเคราะห์ไขมันปริมาณที่เหมาะสม ฟื้นฟูสมรรถภาพการทำงานของม้ามทำให้มีการดูดซึมอาหารโดยเฉพาะไขมันได้ดี ไม่ให้เกิดการสะสมในตับ ปรับระบายพลังลมปราณของตับ ลดความรุ่มร้อนของตับ ปรับหยินหยางให้สมดุล ปรับกระบวนการเมตาบอลิซึมของฮอร์โมนต่างๆให้สมดุล การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399